สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในเรื่องของภาคกลางค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชมพูนุชท่าน้ำรหัส 119 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเชียรนท์แตงจ๊อกรหัส 105 ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธรรมวันกัญญารหัส 106 ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรวดีสังทองรหัส 149 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพลแย่ปินรหัส 130 ครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในของภาคกลางนะครับ เป็นลักษณะภูมิประเทศนะครับ ภาคกลางนะครับก็จะมีอยู่ 22 จังหวัดนะครับ เช่น สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสงคราม สมุทรปราการ นครปฐม และกรุงเทพมหานครครับ โดยภาคกลางจะมีจำนวนประชากรมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนจำนวนประชากรน้อยที่สุดก็คือสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งลักษณะภูมิประเทศนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบและที่ลุ่มนะครับ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ส่วนบริเวณภาคกลางตอนบนจะมีเทือกเขาและทิวเขาเพชรบูรณ์ตะวันตกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับก็จะมีดินร่วนปนทรายนะครับ ก็จะเหมาะแก่การทำเกษตรนะครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำที่สำคัญ เช่น แม่น้ำป่าโกงกาง แล้วก็มีป่าไม้ที่สำคัญนะครับ เช่น ป่าเบญจพรรณป่าดิบ ป่าเต็งรัง และป่าชายเลนครับ ส่วนลักษณะทางธรณีวิทยานะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ราบท่วมถึงนะครับ แล้วก็มีดินตะกอนลุ่มน้ำซึ่งเกิดจากการพัดพานะครับของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองครับ ส่วนแหล่งน้ำที่สำคัญก็จะมีแม่น้ำสายสำคัญนะครับ เช่น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำแม่กลอง แล้วก็แม่น้ำท่าจีนครับ ส่วนเขื่อนและอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะมีเขื่อนภูมิพล และก็เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของภูมิอากาศก็จะมีภูมิอากาศแบบเขตร้อนชื้นนะครับ แล้วก็ในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ ต่อมาในลักษณะทางชีวภาพนะครับ ซึ่งก็จะมีแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเช่น กุ้งปูปลาในแม่น้ำลำคลองนะครับ แล้วก็มีป่าชายเลนในเขตจังหวัดสมุทรปราการและสมุทรสงครามครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของภาคกลางนะคะ ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ยกตัวอย่างมาคือ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยภายในเขตอุทยานนะคะ จะมีโบราณสถานที่ยกตัวอย่างมาคือ พระราชวังโบราณที่สร้างโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง มีวัดมหาธาตุที่สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง มีวัดพระศรีสรรเพชญ์สร้างโดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ มีวัดราชบูรณะที่สร้างโดยสมเด็จพระราชาธิราชที่สองค่ะ ส่วนที่จับต้องไม่ได้นะคะ จะเป็นเรื่องโขนและการนวดไทยค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขนบธรรมเนียมนะคะ ซึ่งประเพณีขนบธรรมเนียมของภาคกลางเนี่ยมีเยอะมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้จะมายกตัวอย่างประมาณ 4 ขนบธรรมเนียมนะคะ ประเพณีแรกคือประเพณีตักบาตรดอกไม้ ประเพณีที่ 2 คือบายศรีสู่ขวัญข้าว ประเพณีที่ 3 คือประเพณีวิ่งควาย และประเพณีที่ 4 คือประเพณีรับบัวค่ะ จะยกตัวอย่างประเพณีแรกนะคะ คือประเพณีตักบาตรดอกไม้นะคะ เป็นประเพณีที่อยู่คู่กับวัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหารนะคะ เป็นประเพณีที่มีความสำคัญจะถือเอาวันเข้าพรรษาของทุกๆปีนะคะ เป็นวันตักบาตรของวันเข้าพรรษาโดยมาตลอดนะคะ เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น กระทั่งมาเป็นประเพณีของจังหวัดสระบุรีนะคะต่อไปจะยกตัวอย่างของประเพณีวิ่งควายนะคะ ประเพณีวิ่งควายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีเหมือนกันค่ะ มีมากกว่า 100 ปี ประเพณีวิ่งควายเนี่ยจะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นประจำทุกปีนะคะ หรือจัดก่อนออกพรรษา 1 วันค่ะ เพื่อเป็นการทำขวัญควาย ให้ควายเนี่ยได้พักผ่อนหลังจากที่เขาอะตรากตรำจากการทำไร่ทำนาให้เราได้กินนะคะ นอกจากนี้ประเพณีวิ่งควายนะคะยังเป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณต่อควายที่เป็นสัตว์มีบุญคุณต่อชาวนาและคนไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิถีชีวิตนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือที่อยู่อาศัยในภาคกลางนะคะ แต่เดิมเนี่ยจะมีลักษณะที่สอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศค่ะ ซึ่งภาคกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำแล้วก็จะมีฝนตกชุกแล้วก็อากาศร้อนค่ะ จึงปลูกสร้างบ้านเรือนเพื่อให้อยู่อาศัยอย่างสบายค่ะ ในภูมิประเทศที่มีแม่น้ำลำคลองมากเนี่ยเขาก็จะนิยมตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำหรือว่าปลูกเรือนลอยอยู่กลางแม่น้ำซึ่งก็จะเรียกว่าเรือนแพนั่นเองค่ะ ส่วนการแต่งกายนะคะของผู้ชายสมัยก่อนการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเขาก็จะนิยมสวมใส่โจงกระเบนแล้วก็จะสวมเสื้อสีขาวติดกระดุม5เม็ดเรียกว่าราชปะแตนค่ะ ส่วนของผู้หญิงนะคะในสมัยการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนะคะเขาก็จะนิยมสวมใส่ผ้าซิ่นยาวครึ่งแข้งแล้วก็จะห่มสบายเฉียงตามสมัยอยุธยาค่ะทรงผมก็จะเกล้าเป็นมวยแล้วก็จะสวมใส่เครื่องประดับเพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีเครื่องถักสานที่เป็นภาชนะค่ะ ก็จะได้แก่กระบุงกระจาดแล้วก็ชะลอมนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องจักสานของภาคกลางที่มีความประณีตงดงามค่ะ ก็ได้แก่ตะกร้าหิ้วที่สานด้วยไม้ไผ่แล้วก็หวายค่ะ ซึ่งเขาก็จะใช้ใส่สำรับกับข้าวไปทำบุญที่วัดนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องจักสานที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคกลางค่ะ ก็คือการสานปลาตะเพียนใบลานสำหรับแขวนบนเปลเด็กค่ะ ซึ่งเขาก็จะใช้ใบลานหรือว่าใบตาลเนี่ยสานเป็นรูปปลาตะเพียน ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะสานเป็นปลาตะเพียนขนาดใหญ่ แล้วก็มีลูกปลาตัวเล็กๆห้อยเป็นพวงอยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ
ภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาในการดำรงชีวิตนะครับ ก็จะมีเช่น การสู่ขวัญข้าวก็จะรวมไปถึงอยู่ในการเป็นขนบธรรมเนียมด้วย แต่ก็จะมีผลต่อภูมิปัญญาด้วย แล้วก็บ้านทรงไทย บ้านทรงไทยก็จะเป็นส่วนใหญ่เน้นจะเป็นเน้น ยกขึ้นสูงเพื่อหนีน้ำเนื่องจากภาคกลางสมัยก่อนเป็น
พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ
พื้นที่ราบลุ่ม สามารถเวลาฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมได้ง่าย ก็เลยเป็นบ้านยกสูง แต่ก็ยังเป็นทรงไทยอยู่ ภูมิปัญญาในการตอบโต้หรือการปรับตัว เช่น การนับถือศาสนาควบคู่ การนับถือศาสนาควบคู่คือการที่คนนับถือศาสนาพุทธอยู่แล้ว แต่มีการเอานำเอาเรื่องราวของไสยศาสตร์ เช่น การนับถือผีเข้ามา นับถือควบคู่ไปด้วย เช่นเดียวกับภาคเหนือที่มีการนับถือผีหรือภาคอีสานที่มีการนับถือผี ภาคกลางก็จะมีการนับถือผีเหมือนกันแต่จะเป็นการใช้แบบควบคู่ สี่ในด้านการประดิษฐ์ก็จะประดิษฐ์เครื่องจับสัตว์น้ำเช่น เบ็ด แห แหพวง หรือแม้กระทั่งตะข่ายดักปลา แล้วก็ยังมีเครื่องจับสัตว์ หรือเครื่องทำอาหารและเครื่องทำเกษตร เช่นพวกจอบเสียมคาดอะไรต่างๆ ภูมิปัญญาในการปรับตัวและการหาทางเลือกคือ ภูมิปัญญาในไทยส่วนใหญ่จะเป็นการทำนา ซึ่งในการทำนานี้จะเอาการละเล่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นอาจจะมีการรำการแสดงละคร หรือประเพณีการละเล่นต่างๆ เช่น ประเพณีมอญซ่อนผ้าอะไรต่างๆ ภูมิปัญญาในการแสดงออกมาถึงประเพณีสำคัญก็คือ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือสู่ขวัญข้าว ของภาคกลางก็จะเป็นสู่ขวัญข้าว ตักบาตรน้ำผึ้ง แล้วก็วิ่งควาย ส่วนการละเล่นต่างๆ ก็จะเช่น มอญซ่อนผ้า งูกินหาง เล่นว่าวจุฬาหรือว่าวปากกระเป้า ต่อมาจะเป็นความคิดและความเชื่ออย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ จะเป็นการนับถือผี ก็จะมีการนำนับถือผีเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่น น้ำก็อาจจะเป็นผีพาย ต้นกล้วยผีตานี ต้นตะเคียน ผีตะเคียนอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็เป็นผีป่าผีเขาเป็นต้น ความเชื่อในประเพณีทำขวัญข้าวก็จะเป็นประเพณีพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เป็นของศาสนาที่สืบทอดกันมา ในกลุ่มเกษตรกรที่ทำนา และแสดงถึงความเคารพต่อพระแม่โพธิ์ศพเทพธิดาที่ดูแลพืชผลทางการเกษตรอีกด้วย กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ